กดเลย โอเค ทีนี้นะ เราจะมาเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะคะชึบชึบชึบอ่ะเราจะมาเรียนเรื่องสัตว์กันนะคะ สัตว์ในภาษาจีนเรียกว่าต้งอู้นะต้งอู้อ่ะออกเสียงตามค่ะต้งอู้
คุณครูคะหนูลืมปิดไมค์ค่ะ
โอเคอ่ะ
ลืมปิดไมค์ค่ะ
ปิดไมค์ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราจะปิดให้ โอเค อยู่บ้านออกเสียงตามด้วยนะอ่ะคำแรกเนาะต้งอู้ อ่าต้งอู้แปลว่าสัตว์นะคะ ทีนี้ เรามาดูชึบชึบ เรามาดูคำศัพท์คำแรกวันนี้เราจะเรียนคำศัพท์สองคำเนาะนี่คำแรกก็คือตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย น้องแมวใช่ไหมแมวน่ารักมากภาษาจีนเรียกว่าเมา เมา ออกเสียงตามด้วยนะเมาแปลว่าแมวเออถูกต้องอ่าเก่งมากเก่งมากนะคะ ใช่เมานะคะต่อไป คือคำว่าต่อไปคือคำว่าปลานะปลาในภาษาจีนเรียกว่าหยี อ่าออกเสียงตามสิเออถูกต้องปากกลมๆหยีอ่าหยีแปลว่าปลานะคะ โอเคทีนี้เราจะมาเรียนประโยคนะคะ แป๊บนึงนะ แล้วเราชื่อเปลี่ยนสไลด์แป๊บนึง อ่ะ สมมติว่าถ้าหนูจะบอกว่านี่คือแมวนะภาษาจีนก็จะบอกว่าเจ้อเจ้อแปลว่านี่นะคะเจ้อแล้วตามด้วยคำว่าชื่อเจ้อชื่อแล้วก็ตามด้วยสัตว์ชนิดนั้นเนาะถ้าจะบอกว่านี่คือแมวหนูก็พูดว่า เจ้อชื่อเมา อ่าออกเสียงตามนะเจ้อชื่อเมาอู้ถูกต้องเจ้อชื่อเมาแปลว่านี่คือแมว ต่อไปถ้านี่คือปลาล่ะอ่าถ้านี่คือปลาก็จะบอกได้ว่า เจ้อชื่อหยูนะคะ อ่าถูกต้องเก่งมากเก่งมากเจ้อชื่อหยูก็แปลว่านี่คือปลานั่นเองนะคะโอเคทีนี้เรามาวาดรูปกันดีกว่านะโอเคเปล่าอ่ะเรามาเริ่มที่วาดน้องแมวนะคะ เราจะสอนวาดรูปก่อนนะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยระบายสีทีหลังนะคะโอเคเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราชื่อเปิดอันนี้นิดนึง อ่ะมาดูขั้นตอนแรกในการวาดแมวก็คือวาดวงกลมเป็นใบหน้าของเขานะ ชู แบบนี้เลยเออ วาดตามได้เลยนะคะ เอาบางคน เตรียมกระดาษขึ้นมาวาดเลยนะอ่าวาดได้เลยนะคะ โอเค หรือใครสงสัยเปิดไมค์ถามได้เลยนะคะเราจะไม่ได้ล็อกเอาไว้นะ ต่อไปเนาะวาดแมวมีใบหน้าแล้วก็วาด ชุบหูของเขานะคะ จริงเป็นแบบนี้นะคะก็คือแหลมๆขึ้นไป เป็นใบหูของน้องแมวเนาะ เสร็จแล้วไงต่ออ่าทันไหมใครเสร็จใครทำทำใบหูเสร็จแล้วขอโอเคเนาะ ไปเราจะโอ้โห ไข่มุกดีมากนะคะ โอเค อ่ะต่อไปพอมีใบหูเสร็จเราก็วาด อ่าฮะ โอเค เสร็จแล้วมาวาดดวงตาน้องแมวนะคะ ก็คือชุบวงกลม นี่น้องแมวจะตาโตๆหน่อยใช่ไหมก็วาดวงกลมใหญ่ๆนะคะ เสร็จแล้วเหรอเออพอมีดวงตาแล้วใช่ไหมเขาก็จะมีลูกกระตาดำใช่ไหมคะเราก็วาดวงกลมอีกอันนึง ข้างในดวงตา นะคะ สองข้างเลย โอ้โห โอ้ของขวัญของขวัญตั้งใจมากเลยอ่ะโอ้ ผู้กันโอ้ผู้กันก็กำลังวาดอยู่ใช่ไหม โอ้ พอดวงตาเสร็จแล้วก็จมูกค่ะวงกลมเหมือนเดิม ใครไม่ทันบอกนะเดี๋ยวเราจะสโลว์ให้นะเดี๋ยวเราจะช้าๆให้นะ
หนูยังมีคำไม่เสร็จค่ะ
โอเค ได้เลยรอได้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
แล้วใช่ไหมสุดยอดไปเลยนะคะ เสร็จแล้วมาวาดปากของน้องแมวนะคะ อ่ะเราก็วาดเลยเป็นโค้งๆแบบนี้ โค้งแล้วก็ไปจบที่จมูกของเขาอ่ะสองฝั่งเลยชุบ
คุณครูค่ะ
ค่ะว่าไงลูก
หนูไม่มีเรื่องลบค่ะ
ไม่มียางลบเหรออ่ะไปหายางลบก่อนก็ได้ หรือว่าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะ เป็นแบบจินตนาการได้หมดเลยนะคะ พอวาดปากเสร็จอ่ะวาดหนวดของเขาชุบเป็นเส้นตรงสามเส้น นี่เริ่มเหมือนแมวยัง <laughs> อ่าโอเค รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง นะคะ แม็กควีนวาดอยู่ใช่ป่ะชื่อแม็กควีนใช่ไหมลูก <laughs> โอเค
ครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอ้กูดกูดเนาะ ผู้กันยิ้มยิ้มแฉ่งเลยอ่ะ <laughs> โอเค เสร็จแล้วไงต่อก็วาดตัวน้องแมวนะคะ เป็นอย่างนี้นะ ก็คือวาดเส้นตรงแล้วก็โค้ง เป็นก้นของน้องแมวใช่ไหมแล้วก็โค้งมาเป็นพุงของน้องแมว แล้วก็โค้งขึ้นไป จนถึงหน้าอ่าอย่างนี้เลยนะคะ
คุณครูคะง่ายจังเลยค่ะ
ง่ายไหมหรือยากง่ายใช่ไหม <laughs> โอเค เสร็จแล้วก็วาดขาน้องแมวนะ ชุบอ่าขาก็ง่ายๆก็คือวาดเส้นตรงลากลงมา แล้วก็หักมุม แล้วก็โค้งขึ้นไปเป็นขาน้องแมวมีกี่ขาใครตอบเราชี้ได้น้องแมวมีกี่ขาลูก แมวมีกี่ขาลูก
สี่ขาค่ะ
มีขาฉะนั้น
Here's my name.
เราก็วาดไปเลยสี่ขาเนาะ
Okay, I am
ชึบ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 อ่า
Joe. Shall I again? Joby.
แมวเหราชื่อตัวอ้วนนิด นึงนะ <laughs> อ่า
Okay, what is my name? Teacher Joby. More time. Teacher Joby.
โอเค ต่อไปอ่ามีขาเสร็จแล้วอะไรต่อแมวเขาก็มีหางใช่ไหมลูกอ่าก็วาดหางเลย ชึบ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วแมวง่ายมาก เดี๋ยวเราค่อยระบายสีนะเราจะสอนวาดให้เสร็จก่อนนะคะ โอเค อืม <laughs> โอเค ใครวาดแมวเสร็จแล้วขอโอเคหน่อยนะคะเออเสร็จแล้วใช่ไหมคะ Good <laughs> easy ไหมอ่า简单นะ简单แปลว่าง่ายอืมอ่ะรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะเราจะรอเพื่อนรอคนอื่นวาดให้เสร็จก่อน ใครมีปัญหาอะไรวาดอันไหนไม่เป็นถามได้เลยนะคะ เปิดไมค์ถามได้เลยเนาะหรือจะบอกว่าเราช่วยหนูเสร็จแล้วอ่า <laughs> ได้หมดเลยนะคะโอ้ยของขวัญตั้งใจมากเลยอ่ะโอ้ดีมาก วิสรุตวิสรุตใช่ไหมวิสรุตหนูอยู่อวกาศเหรอลูก <laughs> อยู่อวกาศใช่ไหมลูกโอ้โห
โชว์
แล้วระบาย
เราชื่ออยู่ทะเลนะ
teacher ดูโชว์แมวให้ teacher ดูก่อนโชว์แมว teacher
อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมคะแมวไหนไหน
เออ หนูหนูระบายสีในนี้ได้ไหมอ่ะ
ไหนเดี๋ยวเนี่ยเพิ่งเลยโชว์แมว teacher ดูก่อน
อันนี้อันนี้ระบาย
เดี๋ยวเราระบายสีทีเดียวเนาะเราจะสอนวาดให้เสร็จ
อ่าเดี๋ยวค่อยระบาย
ไอ้คาบค่อยระบายสีเนาะอุ้ยเราจะเห็นแล้วอุ้ยสลุดอุ้ยแมวเท่มากเลย
เออ
เหมือนใน Alice in Wonderland เลยอ่ะกูดไข่มุกเอ้ยน่ารักมากเลยอ่ากูดกูดกูดนะคะ
ไข่มุกเหรอ
เออเขียนหมดเลย
ดูของไข่มุกสิเห็นของไข่มุกเปล่าอ่าของวิสรุตก็วิสรุตก็เท่นะอ่าออมสินโอ้โหอย่างเท่สุดยอดเลยนะคะเอาวิทยวัฒน์อ่า <laughs> หนูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม <laughs> โอเค
<laughs>
อุ้ยกูดีมาก โอเค ผู้กันก็โอ้สุดยอดของขวัญก็สวยนะเนี่ยโอ้ยไหนวาดแมวกันเป็นแล้ว โอเค ต่อไปเราจะสอนวาดตัวต่อไปแล้วนะ โอเคเปล่า
ว่าตัวต่อไปแล้ว
อือเราจะวาดสองตัวนะวันเนี้ยแป๊บนึงนะ
ว่าตาสีดำ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีดำตาสีดำสีมา
เดี๋ยวเราค่อยระบายสีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยระบายสี
สีดำ
เรามาวาดปลากันก่อนปะอ่า มาวาดอีกตัวหนึ่งก่อนแล้วค่อยระบายสี
อ่าวาดตัวหนึ่งแล้วค่อยระบายสี
จริงบ้านเราไม่มีแมว
ใช่ดิ
เรามาดูนะ
มีแต่
วิธีการวาดปลาคือเราวาดตัว
หมา
เอานี่
ว่าจริงบ้านเราเลี้ยงหมา
อ่ะวาดตรงกลาง
วาดตัวปลาแบบนี้นะคะ
วาดกลมๆเออเหมือนหัวหอมเลยเหมือนมะนาวเออ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ มันก็คือจะเป็นเส้นโค้งๆใช่ไหม แล้วก็แหลมตรงปลายนิดนึง แล้วก็โค้งเป็นกลมๆข้างหน้าอย่างนี้นะคะ เป็นตัวปลานะ พอตัวปลาเสร็จแล้วเราก็มาวาด ชื้อ เป็นดวงตาของปลาเนาะก็คือวงกลมแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นตาขาวของปลานะหน้าตาเขาก็มีดวงตาดำข้างในใช่ไหมก็วาดเลย ชุบ อ่า แล้วก็ปากนะคะ <laughs> ยากเปล่าจะเสร็จแล้วนะเนี่ยปลาเนี่ย <laughs> โอเค แผ่นดินอยู่ข้างหลังมีรถสกูปี้ดูด้วยอ่ะแผ่นดิน <laughs> ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคาบหน้าเราจะต้องไปหาพื้นหลังเท่ๆมาแข่งกับนักเรียนแล้ว <laughs> โอเค พอวาดตาวาดปากเสร็จแล้วเราก็วาด ชื่อเป็นหางปลานะคะ ก็คือเริ่มจากตรงนี้เราก็ลากขึ้นไปชื่อ แล้วก็หักมุม แล้วก็ทำเป็นแบบนี้เป็นหางปลาเนาะ แล้วก็โค้งกลับขึ้นมาชุบ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาวาดครีบของน้องปลาสองฝั่ง นะคะชึบชึบแบบนี้นะคะ ก็คือโค้งขึ้นไปเห็นไหมแล้วก็หักมุมนิดนึงแล้วก็โค้งไปตามลำตัวของปลานะคะ สองฝั่งเลย โค้งแล้วก็หักมุมแล้วก็โค้งไปตามลำตัวแล้วก็ไปบรรจบตรงนี้อ่า โอเค อันนี้คือเสร็จแล้วนะเนี่ย อ่า แล้วก็ระบายสีได้เลยตามใจชอบนะคะ ไหนใครว่าเสร็จแล้วขอดูก่อนได้ปะ <laughs> ออมสินเสร็จแล้วเหรอ อุ้ยปลาออมสินน่ารักมาก อ่า ดีมากเลยคุณปังคุณปัง แอร์พอร์ตแอร์พอร์ตว่าเสร็จยังแอร์พอร์ตว่าเสร็จยัง <laughs> โอเคเห็นของอ่าวิทยวัฒน์นี่กูดกูดดีมาก ดีมากเลย กดไลค์นะคะ ของขวัญอ่าดีมากดีมากเลยค่ะ โอ้โหบางคนยังไม่เสร็จเนาะกำลังไปวาดไปจับปลาอยู่ <laughs> โอเค เสร็จแล้วระบายสีได้เลยนะคะ ระบายสียังไงเดี๋ยวเราจะโชว์ผลงานของเราซื้อใช่ปะอ่าเราจะเอาที่เราซื้อวาดน้องระบายน้องแมวให้ดู นี่น้องแมวเราจะระบายเป็นแบบนี้นะชุบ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 แมวเราจะสีเหลืองนะหนูอยากเอาแมวสีอะไรก็ได้นะ แล้วแต่นะคะ แมวสีลุ้งไปเลย เท่ๆ
คุณครูว่าเร็วจังเลยคะ
เร็วใช่ไหมอ่าทันไหมลูก ใครไม่ทันบอกนะ หรือว่าปลาเราชื่อก็ระบายเสร็จแล้วนะ อ่าระบายให้ดู เราชื่อเอาปลาตาสีฟ้าเลยนะ นี่ชุบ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 มันจะระบายเร็วไหม <laughs> อ่ะระบายได้เลยนะโอ้โหตั้งใจกันมากเลยโอ้โหสุดยอด อยากเห็นแล้วเนี่ย <laughs> ค่อยๆระบายนะคะ ไม่ต้องรีบเนาะ โอเคไหมอ่า ใช่ไหมใครใครวาดอะไรไม่ทันถามเราใช้ได้นะ เดี๋ยวเราจะย้อนไปสอนวาดอีกรอบนะคะ ใครวาดตรงไหนไม่ทันบอกได้นะ เปิดไมค์ได้เลยนะคะ ใครมีอะไรจะถามเนาะ ไม่ได้ล็อกเอาไว้นะ อ๋อมีคนวาดเสร็จแล้วเหรอ โอ้ดีมากออมสินโอ้โห สวยมากเลยค่ะ อ่ะ มีคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหมคะ เราจะสอนวาดไปสองอย่างนะ นะคะ ก็คือวาดแมวกับปลานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะสอนวาดแมวอีกรอบนะคนที่ระบายสีระบายสีไปก่อนนะเราจะสอนอีกรอบให้กับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะนะคะ วิธีการวาดแมวก็คือเริ่มจากชู วาด ใบหน้าของเขานะคะแล้วก็วาดหู นะคะ แล้วก็วาดตา เป็นวงกลมสองอันซ้อนกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็วาดจมูก เป็นวงกลมเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็วาดปากเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หนวดสามอันชุบชุบชุบนี่นะคะ <laughs> โอ้ยน่ารักดีมากตั้งใจกันมาก อันนี้เราใช้ทวนนะคนที่ระบายเอ่อวาดเสร็จแล้วก็ระบายสีตกแต่งได้เลยนะคะ เสร็จแล้วไงต่อก็วาดตัวนะคะ แล้วน้องแมวมีขาสี่ขาใช่ไหม ก็วาดขาหนึ่งสองสามสี่ อ่าแล้วก็วาดหาง นี่นะคะ นี่ก็คือวาด ง่ายมาก
ครูค่ะ แม่ไปหยิบกระดาษ
ค่ะ
เอ สี่ ให้หนูค่ะ
อ๋อได้ค่ะโอเค
ครูค่ะรอแป๊บนึงก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ อ่าไหนคนเสร็จแล้วเราช่วยดูหน่อย กำลัง ระบายสีอยู่ใช่ไหมเออโอเค วาดสองตัวนะวาดแมวกับน้องปลา ก็พอแล้ว
คุณครูค่ะมีคนมาเขียนของคุณครูค่ะ
เอ๊ะมีใคร ใช่มีใครมาเขียนของเราชื่อ <laughs> อ่ะเราชื่อลบก่อน โอเค อ่ะ เราเชิญจะทวนการวาดปลาอีกรอบนะคะ ก็คือวาดตัวปลาชุบวาดดวงตานะคะ วาดปาก โอเคนะคะ แล้วก็วาด
คุณครูครับผลไม่ทันครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ เพราะว่าเวลาจะหมดเดี๋ยวเราจะมีคลิปย้อนหลังให้นะคะ เดี๋ยวเวลาที่เหลือเราจะให้หนูไประบายสีกันโอเคไหม แล้วเราจะส่งคลิปสอนวาดไปอีกทีโอเคไหมคะ เพราะว่าตอนนี้
ตรงนี้ ลืมวาดอ่ะ
โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะส่งคลิปสอนไปอีกทีนะคะ โอ้ไข่มุกดีมาก โอเค
ก็สีเหลืองระบายไหมคุณครูคะไม่ใช่แล้วค่ะ
อ่า ค่ะ โอเคนะ
เหมือนเด็กคุณครูคะ
ใครเสร็จแล้วอ่าเด็กๆฟังเราชื่อก่อนนะลูก
ว่าหนูจะเป็นตัวแทนนะคะ
อ่า แป๊บนึงนะคะ ฟังเราชื่อนะ ใครเสร็จแล้วนะ ให้ถ่ายรูปนะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะ แล้วถ่ายรูปแล้วก็ไปส่งในกลุ่ม โอเคไหม อ่า กลุ่มส่งงานเราชื่อเดตตี้นะคะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราเจอกันครั้งต่อไปเนาะ เวลาที่เหลือเรา เราจะให้หนูไปวาดรูประบายสีให้เสร็จ โอเคไหมคะ อ่า เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าเนาะ ใจเจีย บ๊ายบาย